หนูซุงนี่คือซุงที่ใหญ่ที่สุดเลยครับอ่าเป็นซุงเก่าซุงโบราณนะครับเด้อ
นี่มาแล้วขึ้นมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่
นวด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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
นี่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 
นี่เอาผู้นั้นบ่
นวดนวดนวด
เอาเอาครับนี่โอนให้เบิ้ลครับเด้อมามานี่นี่ดิคุณดังหนูนี่ นี่มาแน่นี่มาแน่นี่มาแน่นี่นี่ครับหนูแน่เดี๋ยวไปแล้วไปแล้วครับ พูด ไปแล้วไปแล้วพูดดินี่โป๊ะโป๊ะบางทีผู้สองเพื่อนเข้าไปแล้ว นั่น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 เนี่ยอุ้ยหนูหนูโอ้โหเก่งเก่งแห้งครับ ครับเป็นหนูตัวนี้เป็นรุ่นกิโลนะครับเด้อ
มันดูสอดออกไปเลย
สอดออกมาเลย
แต่ไปไกลอยู่เลยนี่เพราะมันสวยหน่อยเลยนี่
อู้เขาก้างเงาเลย
ก้างเงากล้วยเลย
พูดถึงมันถึงมันสูงเลยเพื่อนกินอะไรขึ้น
อู้เขาไปก้างเงาเลยครับ
มันก็ยังขึ้นไม่เลยบ่ บ่บ่บ่ คนหลายเลยเอา ลวกเขามา เอาเขามา โอ้ยไข่นกตุ้มตัวนี้ไข่นี่
หนูซุงนี่คือซุงที่ใหญ่ที่สุดเลยครับอ่าเป็นซุงเก่าซุงโบราณนะครับเด้อ หนูมีตั้งแต่เพียงอ่นเลยครับนี่ อ่าที่นี่เพียงครับเนื่องจากทีมงานเขาเขาทางละ นี่ครับเห็นว่านี่ มันแน่นี้ดีเห็นว่ามันมันเงาแห้ง
มาแล้วมาแล้ว
เป็นทางแลนขึ้นแลนลงจดจนเงาหมดเลยครับ นี่เบิ้ง นี่ อันนี้คนเหยียบเอาไปดินลงด้วยครับเด้อ ต้นนี้แห้งแห้งกัด กัดหญ้าขึ้นครับเป็นทางเขาไปหมดเลย แล้วก็เขาไปในป่า หญ้าสวนนี่ค่อนข้างหกครับ ถ้าออกมาอ่อนว่าถ้าออกไปแบบค่อยๆนี่บ่เห็นแท้ต้องแนมซอยกันเลยล่ะ
ปิดหูไหลหู
มาตอนนี้สนามแล้วนะครับเด้อทางนู้นต้องสนามนะครับ
ปิดหูไหลหูนึงไว้แน่เว้ย
นี่ต้องไปอยู่ตรงนี้อีกผู้นึงนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดหูไหลหูนึง
คนหลง
ลองไหลออกบน
น้ำขึ้นลง
นั่นคุบ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แน่คุบแล้วนี่เอาเราจะเอาเนี่ย หนูคั่วครับเป็นหนูคั่ว
ตัวนึงน้อย
มาแล้วตัวหนึ่งประท่านในพ่อหน้าที่จ้อย
ข่อยว่ามันหลบออกหันข่อยแม่มันออกเด้อ
ฮะ
ข่อยว่าแม่มันหลบออกไปหลบไปออกหัน
นี่ครับน้ำน้ำมาอย่างแห้งครับผู้อ่อนครับนี่ หมออ่อนหูหลายแห้งนะครับแมนเบิดเลยครับนี่มีแต่หูเลยแต่หนูผัดบ่ออกมานี่ เอาครับมื้อนี้โอนว่ามีสีเป็นหกเป็นเจ็ดครับถ้าเป็นหนูคั่วใส่ประมาณนี้ ส้นส้นนี่ครับนี่เป็นส้นที่แบบหนาปืดเลยครับ หนาหูแห้ง แต่หนูแลไปหันคือสีบ่เห็นครับ
ได้ออกในป่าหญ้า ได้ออกในป่าหญ้านี่ก็จะสิว่าเห็นง่ายๆเลย
ไม่เห็นเลยอ่ะ
อันนี้ไปแลนสอดไปตามดัก
นี่ครับหูนี่น่าสนใจฮะโอ้น้ำเต็มละ
มันต้องให้มีผู้หนึ่งโคเล่ทั้งในยัง
น่น้ำเต็มเลยเบิด
ยังโคเล่ป่าหญ้าทั้งในน้ำผู้หนึ่ง
เอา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  เอาเอาครับนี่โอนให้เบิ้ลครับได้มามานี่นี่ดิคุณดังหูนี่
นั่นวะ
นี่เมาแน่นี่เมาแน่นี่เมาแน่นี่
ปักพอที่ปักที่ละ
นี่เมาแน่นี่เมาแน่นี่นี่ครับหนูเดี๋ยวไปแล้วไปแล้วครับ
เอาจริงไงจุดต้นหูตายโอ้ยโอ้ยยังสาดเนี่ย
คุณ เอาไปไหนหรอ
เขาหูท่านบอก
แน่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 
ทางคนนอนทางคนนอน ไล่ไล่ไล่เสยดาย
ไล่ไล่สุดดังเลยไล่สุดดังเลย
ไล่ทางนอน
เห็นบ่ครับเมื่อกี้
เฮ้ย ปักใจเลยดิแม่มรัดเด้อ
เออไปใส่บ่ได้ดอกเขาหู้เท่านั้นแหละ
อ๋อนั่นละมันเขากันได้ออกโอ้ยอย่าแต่มาเขาหู้นี่เด้อ หู้มันสามหู้อยู่หั่นน่ะ
เออ
บ่สอดบ่
เห็นไหมครับออกมานี่เป็นหนูแม่ครับ
เนี่ย
ตัวใหญ่เลย
นี่มันก็มาเข้าหูนี่สิ
เขาหู้เขาหู้เขาหู้
เขาหู้หรอ
เดี๋ยวไปเลยมาไหม
ข้างเลยเหยียบไปข้างไว้
นั่นแหละเดี๋ยวทอนทอนหนูมาไหม
กับตัวหน่อยก็ได้นะ
แต่มันไปใส่บ่ได้
จักแล้วกัน กันได้ออกมาแล้วมันหลายแต่เขาไฟมันบ่ออกมาเลยบัดนี้
ออกในหูครับนี่ตอนนี้อันตูอ่อนรับผิดชอบสามหูครับเต็มเบิดทุกหูเหรอ
แล่นออกสื่อเว้ย
เหยียบเหยียบแล้วนะ
ออกไปข้างไหนอุ้ยออกนอกด้านเราต้น
อู้แน่เอาลงนั่ง
รุดเด้นั่น
อู้ขึ้นใหญ่แท้
รุดเด้
มือเอามือคุบไปจับหัวมัน
อู้นั่นนั่นนั่น
นี่
นั่นเนี่ยอู้ดูหนูอู้ใหญ่ใหญ่แห้งครับ
นี่
ต่อสู้กันมั้ง ครับเป็น
เฮ้ยดูสอดมันเลย
หนูตัวนี้เป็นรุ่นกิโลนะครับเด้อ
มันดูดสอดออกไปเลย
ดูสอดมันเลยบ่แม่นตัววางออกมาหันไหน
คันแม่น
บ่แมนบ่แมนไอ้ไง
คันคันแม่น
ไงไงไป
คันแม่นว่าคนบ่ยืนอยู่นี่นะเซฟ
หลุดหนูหลุด
เรียนมาหาตีนเลย
บ่ได้กิน
เรียนมาหาตีนเลย
เป็นโล ไอ้พี่น้องครับตัวนี้มันใหญ่เกินไปครับใหญ่แห้งโพด
อันนี้มันรุ่นอาจารย์หนู
เอ่อเป็นหนูใส่กิโลครับ
แต่วางโต๊ะที่ออกวางโต๊ะก่อนนั่นคือซีเมนต์ไอ้ที่หนู
อู้เกินครับตัวนี้ใหญ่แห้ง มีเปรี้ยวอยู่บางหันนั่นไอ้นอนหนูมันเปียกอยู่นั่น แสดงว่ามีเปรี้ยวอยู่หัน หนูตัวนี้เปียกน้ำนะครับเด้อ อู้ใหญ่แห้ง เนี่ยไปว่าแต่กระต่ายครับใหญ่แห้งครับเบิ่งดิ เพราะว่าทางในด่างนะมันจะฟื้นนะ เขาออกจากหูทั้งอ่อนขึ้นยังโตบนใหญ่ขนาดนี้
บ่ได้ใจถึงนี้
นั่นตี
บ่ไหมคนละตู้
น้องบ่ได้ใหญ่ถึงนี้เลย มันบ่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับเด้อบางหมองตีมันออก อืมแนมเห็นโตมันอยู่
เอาหน่อยแม่นถึงนั้น
เอาครับเครื่องยังที่พร้อมแท้ อ่าในสวนหญ้ามีไผ่ตูไทยเกิดครับ ใบกะเพรา
ก็ได้ไปปลูกแล้วสองต้น มีหูบ่
หอมบ่
หอมอยู่
หอมหอมแสบๆครับ
อีหยัง
อิหยัง
อีหยังนั่น
หอมแสบๆครับ
ปากหู นั่นเงียบไปแล้วอืมอืมอืม อืม เห็นไหม
แมนเออแมนแมนอยู่ดอก
คือคือมันนั่นดิน
โอ้บ่บ่แมน
บ่แม่นอีหยัง
น้ำพดซื่อ
พ่นมันคล้ายๆกับหนูหันใจ
นี่มันน้ำบ่เต็มมันไหลออกลูกลงอยู่นี่น้ำใส่น้ำ
อืมน้ำมาซื่อ
รอถ่าเพิ่นไปรอถ่าเพิ่นไปเอาเสียมอยู่
ไหลซ้ำในสายเลย ไหลมันเต็มเห็นเบิดโลด
นี่ครับนี่
นี่อันนี้แม่น้ำมาแล้วนี่
เงียบไปได้
น้ำมาครับ
เออ
อ่าต่อแต่แต่พูดน้ำไม่จะถึงพี่
แม่นว่าอาทูนั่นได้มันอยู่เลย
ก็มีผู้เดียวล่ะที่หัวลงอยู่นี่
อืออืออืออิหยัง
เป็นขุดเป็นขุดนี่เป็นขุด
บ่บ่แม่นบ่แม่นขุดบ่แม่นขุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมา
โอ้นี่นี่เออ
ค่อยๆให้มันออกมาก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวแมนแมนแมน
ถือกล้องกันอยู่
ที่ถึงมือกล้องไหน
นี่ครับออกออกหูนี้นะครับเด้อดิ
ถือกล้องขาดเครื่อง
ที่ถือกล้องขาดเครื่องเลย
มา
คนขุดบ่
บ่มาแล้วคนขุดจังไดเนาะ
หมออู้
เออ
เออคนขุด
คนขุด
อืม
โอ้เพิ่นเพิ่นปิดน้ำมันขึ้นจึงซื่อยิงยิงโอ้ยแมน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 
เออหมอนี่คนขุดนี่ น่ะไอ้น้อย
แมนหนูยัง
<laughs> นี่ลูกเต่ากันถือ คนอุดน้ำ เดี๋ยวลูกเต่าอยู่ซื้อบังเด้อ
เอา
นี่ครับแนมแนมแนมบังครับนี่โอ้เดี๋ยวเบิ่งโคตรเปลี่ยนแปลงครับนี่
รอรอแล้ว รอรอเบิดหูแล้ว
เอามาใส่โน่นนี่เลย
เดี๋ยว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 
นี่มาแล้วขึ้นมาขึ้นแล้วนวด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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ ฮะ
นี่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 นวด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 
เนี่ยออกหูนั่นบ่
นวดนวดนวด
สองหูครับเด้อเดี๋ยวลุงยาว่าออกหูนั่น
ขอยากจะเป็นแรงไล่ไปหาแรงมาหา
นั่นลบกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
อุ้ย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 มันมาหนีแท้เลยนี่
สอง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  มานี่เดี๋ยวที่มาหูไหนเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาปล่อยปล่อยปล่อย
ลุงยาถอยหลังอีกหน่อยนะ
ปั่นปั่นหูเลยพี่น้อง
ฮะ
ขอยากจะคนจับติดทุกคน
ปล่อยปล่อย ปล่อย
เงินพวก
บ่
บ่ตันเห็นเราบอกเลยเด้อแต่มึงตีได้
มันบ่ทันเห็นแต่มันน้ำมัน
นี่นี่นี่ครับพี่น้องครับออกคู่ใส่ครับดิ
ออกออกทั้งสองหูเลยเหรอ
นั่นน้ำถอยขึ้นถอยลงอยู่นี่
น้ำถอยลงถอยเข่าถอยลงอยู่อ่ะแน่นๆเห็นหนวดแล้วนึงหัน
น่าจะเป็นตัวที่เห็นแลนมาจาก เป็นตัวที่แลนมาจากหูทั้งอุ่นนะครับอู้น้ำอู้ย
น้ำเอาบ่อยู่บ่ฮะ ผมปั่นไว้แล้วนี่ปั่น
นี่เห็นมั้งครับนี่เห็นมั้งนี่
เออขันน้ำอยู่แล้วมันโยกแสดงว่าหนูบ่
อันนี้คือน้ำมันขยับครับนี่
หนูก็จะเห็นหนวดมันเนาะ
หนูเห็นหนวดแล้ว
ทางนี้น้ำมันโยก
นี่นี่นี่มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
ข่อยเองก็บ่ได้พูดหูเลยข่อยปั่นต่างหากนี่
อะ มันเกิดไม่ยอมออกมันออกหูใดกันแทนนี่
คือน้ำคือแล่นขึ้นแล่นลงน้ำก็ข่อยสิว่าน้ำคือจังเอาอยู่แล้ว
ปัดบ่อยู่ว่าหัน
ลูกตอกกำลังอัดอยู่ครับ
อัดข่อยอัดข้างนอกมันเดี๋ยวหนูเลยนี่ ไปใส่หูสูงพุ่นเลย
นี่ โอ้ยวันนั้นลูกตอกบริเกียกหูหนูตัวนี้
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวค่ะสั่น
เพิ่นปั่นซื้อ
ข่อยปั่นนี่
ปั่นซื่อๆไปทางไหนอีกเนาะนี่เด้อระวังเด้อ
ตอนนี้นิ่งแล้วครับหนูเล่นออกจากหูแล้วนี่
นิ่งแล้ว หนูก็หูแล้วนี่
บ่วางหันเห็นหนวดมันบ่
เออเห็นหนวดมันนี่เนาะ
เห็นหนวดแล้ว
เอาท่านมาใส่หูพี่เลย
หนูออกจากหูแล้วครับนิ่งไปแล้วเห็นบ่น้ำน้ำนิ่งแล้วครับบ่ขยับเลยครับตอนนี้หนูออกจากหูครับ
ออกแน่นอนล่ะ
น่ะไปได้แล้วครับนี่
มาใส่มาใส่หูพี่เลยหูโน่นพี่ รู้ครับบ่
นะอยู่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 นี่นี่นี่อยู่แล้วอยู่นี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 ่
เดี๋ยว
แล้วแล้วเนี่ยเอาเอาเอา
นี่ครับปักไกลๆครับปักไกลๆ
เออเอานี่ละ น้ำทั้งนี่ละ
น้ำทางไกลๆ
เอาเอาเต็มเลยครับวันนี้
เอาเต็มแล้วก็เห็นหนวดมันอยู่เนาะ
นั่นผมก็เลี้ยวนะ
ผมเพิ่งเรียกมันหัวทั้งนี้นะ
เดี๋ยวหัวเขาค่อย
อ้าวอ้าวอ้าวเตะเอานี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้อันนี้มาอ่ะนี่ดินี่เปียะ
เว้ย
ออกบ่ถือเว้ย
ถือถือมัน
ตัวใหญ่โพดเว้ย
เออเฮ้ยครับ
ให้มันถึง
ให้มันขึ้นมันบินมันแล่นออกซะ
เออกูจะไปแรงมาเลย
ปล่อยมันแล่นมัน
แล่นออกแล่นออก
นี่ขึ้นนี่นี่ขึ้นไป
บ่บ่บ่ปล่อยแรงมาเลยเด้อ
มันมีร่างอยู่หรอก
ปล่อยมันแล่นไปเลยมันมันเสียบซับพ่อมันบ่ได้เด้
นี่นะครับออกคู่นี่ครับ
มือนี่บ่มีมือ
ถึงตีแล้วอนว่าน่าจะออกไปหู้ไหมครับ
ใหญ่สำคัญเลย
ถึงตีแล้วไปหู้ไหมแท้ละ หนูตอนนั้นถึงโลแล้วเออ ขอปล้องนอกที่ล่ะ
นี่บ่ได้ปล่อยแล้ว
คนคนตีเป็น
คนมันต้องจังสิจังสิ
เรียบร้อยครับเป็นหนูตัวนี้แหละที่ออกมาเมื่อกี้ครับเออแมนแมนแมน
มันต้องจังซี่ว่าตี
เออจังสิจังสินะแม่
แมนแมนแมนตัวนี้แหละ
อย่าไปตีจังสั้นตีแต่ตัด
เออ
หมอนี่ตีตัดด้วย
ตัวนี้แหละครับที่ออกจากหูที่อนเห็นเมื่อกี้
นี่เอาตัวไม้ตัวไม้ตัวไม้
อ่าเป็นตัวแม่แท้
เอาเจ้าลูกมันซ้ำกันนั่นตรงนี้
ลูกลูกซ้ำนี่ คือหนึ่งบ่เนาะ เนี่ยเบิ่งแถวนี้มีหูบ่
บ่คือมันสิปลาแม่มันแล้ว
หลายโตอยู่
เป็นหนูขั้วใหญ่ครับหนูแบบหนูใหญ่เหรอ
ต้องมันล้นแล้วโอ้นี่ มันโยกยากโยกยากด้นเหรอ
มาหาเรื่องมาดี
อืม
นี่นี่
ออกแล้วออกแล้ว
นี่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 ถึงนี่แล้ว
เดี๋ยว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 
ถือแลนออกมาให้มันตั้ม
หนูจะเอาเสียมกันกันเหมือนเนี่ย
เอา
เออกันไหนได้ใหญ่ขับคืนนะไปแล้วไปแล้วพูดดินี่
เอา
เอาเออโอ้ย
โป๊ะ โป๊ะมาถือโป๊ะสองเทีย
เอาเอา
เข้าไปแล้ว หนูใหญ่อย่าถูกตีไหน
เอาหูเก่าบ่บ่เอาดิ
เขาพวกเขาครับ
เอาหูเก่า แน่
ผู้ใหญ่สำนัก
นี่
ตัวใหญ่จัก
หนูใหญ่อย่าตีตรงไหน
เออ บ่ทันมา
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
เอาหูใด
นี่ไม่อยู่ขึ้นมา
หนูอยู่บริเวณนี้นะครับเด้อว่าให้ลุงกัญญาเหยียบรัดไว้ครับไปมันแรงกลับไป
นี่มันแรงกลับมานี่เหยียบไปรู้หูเหยียบไปเลยเลยนี่
มาถึงบอกเขาเจ้านี่
ถ้าเบิ่งครับมันแรงมาแทะบ่นี่
นี่เลยเนาะ
โอ้นี่ก็ เฮ้ย
อ่านะครับเด้อ
กูว่าที่บริยากแค่นี้
อย่าจ่ออย่าจ่อได้เรียนพ่อไฟนี่เดี๋ยวตีนผมนี่ผมจิ มันน้ำมามาแล้วตีนผมนี่
มีโจทย์สนามไหมเด้อ
นี่น้ำไหลมานี่เรานี่ น้ำไหลเต็มอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
อุดอุดหูขานั่นไม่ตี
หนู
อนุ
เออเออเออ
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เสียมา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  เสียมา
เนี่ยเนียนเนียนออกไปแล้วหนูใจเหี่ยวเด้อ
เอานะ
ยิบดึงหางเลยครับ
เอ้ย
เอาดิระวังมันระวังไหนระวังไหน
มาพี่มาพี่พี่พี่
นี่ครับ
เนี่ย
เรียบร้อยตีตามเสียม
ตัวเดียวนี่ละปิดเลย
เดี๋ยว มาดู
เอา
เอา
นี่ครับบ่เหยียบรัดไว้บ่อยู่ยังวะ
ปิดหูออกข้างคุณโอ้ปิดปิดหูน้ำข้างนี้ไว้
ตกเจอศูนย์นี่ ไอ้เมื่อกี้พกันคุบอยู่นี่พ่ท่านครับ อ่าคุบเป้าคุบเป้าไปตึงคุณตีก็บ่ถือครับมันเต็มไปเต็มมา
เออวันนี้ยันน้ำ
เอาเดี๋ยวมาเบิ่งโซนนี้ครับ
เบิดน่ะ
เดี๋ยวได้ให้มันเต็มก่อน
นี่น้ำยังไม่เต็มที่นี่อยู่นี่
มีหูใดสูงที่สุดหูในลุงตอกครับสูงที่สุดบางนั้นเต็ม
โตมัน
ที่ยาดา เอาไปขวดหูเก่ามันออกมาเกยซื่อ
หนูไปหากินที่ผิดนะครับเดี๋ยวอนพาไปเบิ่งระหว่างที่เพิ่นเฮ็ดครับ นี่ครับนี่ หนูมัน กำลังมาสร้างหมองนี่กำลังมันสิแต่มันก็ขุดเลิกเติบตัวนั้นนี่เห็นไหมครับนี่ขุดเข้าไปนะครับนี่ แต่ต้นนี้ขุดใหม่ๆครับ ต้นนี้ใหม่ๆเลย ใส่น้ำอยู่บ่ นะครับมันสีใส่น้ำเลย โอ้นะมันเป็นหนูตัวด้วยกันนี่แหละครับระยะทางมัน จากหันมาหนีหนึ่งมันบ่ไกลเลย มาอีกมาอีก เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งเลยงานเขาได้เลย มาเฝ้าให้เด้อ มาได้เพิ่นสิสั่งน้ำหนักให้เบิ่งครับอ่า ตัวนี้เป็นตัวที่ได้ล่าสุดครับยังเปียกๆอยู่เลยมาเบิ่งน้ำหนักกัน
มันจะพี่ตัวจะใหญ่แท้เดี๋ยวพี่น้อง
พอดี
ได้
ลุงตองมึงตัวนั้นเลยมึงตัวนั้นเลยโอ้ยตัวนี้ใหญ่ที่สุดเลย
ตัวนี้ใหญ่ที่สุดเลยนี่
อ่า
พี่น้องเอ้ย
เออใหญ่กว่าหมู่
อ่าแต่
ตั้งแต่หาหนูมาปีนี้มีตัว
อ่า
ก็แข
นี้ล่ะนี่
ตัวนี้ใหญ่แห้งครับเด้อโอ้
วก็แขว
ใหญ่แห้งกว่าหมู่
แล้วอยากหูน้ำหนักครับ
นี่ก็บ่น้อยกันเด้อดิหากิน
แต่ แต่ตะกี้ได้นี่ว่าได้ซ้ำนี่ก็ว่าใหญ่แล้วเลยแต่ตัวนี้หูใหญ่แปลกแห้งหนูหลายปีแล้ว
นี่ฮะแต่ละ
เออนั่นล่ะ
ก็เขียวเลยวะ
เออขอแขวมันก็ได้
ก็แขวที่น้อ
ตัวไหน
เจ็ดขีด
เจ็ดขีด
เจ็ดขีดโอ้
อ่า
ยหนูเจ็ดขีดเบิ่งตัวนี้เป็นไงผมตัวนี้เป็นไง
อ้าวเจ็ดขีดบักบักบักใหญ่เบิ่งเอาบักใหญ่เบิ่งเบิ่ง
บ่บ่เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน เบิ่งตัวนี้
ตัวนี้เป็นตัวที่อยู่ในสวนแหละครับที่ออกมาคู่กันกับตัวใหญ่
อันนี้เจ็ดขีด
ตัวเทรนออกอ่างกองเอ้า
เอาหนึ่ง โอ้เว้ยต้องผู้สั่งแหมมันสั่งเอง
ตัวนี้ก็
อันนี้ก็
แล้วเราเจ็ดขีดครึ่ง
หกขีดละหกขีด
หมอใหญ่กว่าเลย
บ่ ในกลัวคือจะแปดด้วยตัวนั้น
อ่าใหญ่กว่าอยู่ มันเป็นแปด
เพราะมันมันแข็งแข็งกว่ากันนะมันจะหนักกว่าหมูอยู่
ทรงใหญ่อยู่
แถวเจิ้ง
แถวเจื้องเนาะมันถือ
แขวหักตีนั่น
อู้น่ากลัวอยู่ดอกเออเจ็ดขีดคือเก่า
แน่
นั่นเจ็ดขีดเท่ากัน
เออ
เจ็ดขีด
อ่าเอา
โอ้
เจ็ดขีดเจ็ดขีด
เจ็ดขีด
เอาเบิ่งต้นที่เด็ดนี่ต้นที่อยากหูแห้งๆครับแต่ต้นนี้อ่อนหูแล้ว
อ่า เกินไปตัวนี้เบิ้ง
<laughs>
กูยาน
ขอหางนั่นคือเก่า
โอ้
เออ
แขวบ่
มานี่มัน
ก็แขวอยู่
นี่ดอก
ลงเงินก่อน
แขวเจิ้ง
โลคือเก่าเจ้งจังไดอันนั้นมันอันนี้นั่นยังว่าโลหนึ่งพอดีเลย
เอามาลงเงินลงเงินโอ้ย
ตัวนี้โลนึง
โลโลหนึ่ง โลหนึ่ง
เออ
ตัวนี้โลนึง
ขาด
โอ้ย
ขาดน้อยๆ
เออ
ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง
ไป
เป็นรุ่นรุ่นกิโลครับเบิ่งแห้งๆยังวะ
ก็มูอี
ไปหนูหายก็ยังแค่ไง
พี่น้องใหญ่สินะครับเด้อหนูธรรมชาติมันได้สนีมันมั่นใหญ่แห้งได้
ตั้งแต ตั้งแต่ถอกมานี่ปีนี้ได้ตัวนี้ละใหญ่กว่าหมู่
อ่า
นอกนั้นก็ว่าซ้ำนี่ก็ว่าใหญ่ครับล่ะ
กะว่ากะว่ากินคักเด้
นี่ตัวนี้ใหญ่แห้ง
นี่ มันเป็นตัวถึกนำก็ได้ตัวใหญ่หนูธรรมชาติปกติสมัยสนหนึ่งนี่มันโอ้มันเป็นหนูเก่าเลยเด้ครับ
ไปไปพี่น้องไปพี่แก ไปไปเอาแก๊สมาด้วยผมนั่น ตากเอาตัวนั้นตากเฮ้ย
ในสมัยก็ถือว่าคัก
ตัวนั้นตาก
ใส่กูไปเลย
ตัวน้อยตาก
นะยอดเลย
ตัวมาใหม่ตากเด้อ
ตายแดดไปล้นครับ
ตัวมาใหม่ตากตากตาก
เดี๋ยวก่อนมันบ่ทันเบิดอยู่มันบ่ทั่วโตมัน มันอยู่ตัวนี้มันมันมันตัวบักใหญ่อยู่ มันผักแห้งแห้งมันบ่มันเลย พี่น้องเลย ว่าจังไดดอกนี้เด้อ หัวใส่ อันนี้ก็เมนู เออของอาหารพอเลย
มาครับพี่น้องครับมื้อนี้พาไงครับมื้อนี้ อ่าส่งกับหนูหลายหนูใหญ่นั่นล่ะมื้อนี้พาไงไปนำ หนูมันแต่แสบๆนะครับมื้อนี้ อันนี้ผัดหนูครับ
หาต่อกันได้
อ่าออมหนูใส่ปีกล้วยแล้วก็ เมนูก้อยหนู
ก้อยหนู
ครับมีสามเมนูครับ
มากินต่อกันพี่น้อง
ไปกินข้าวด้วยกันครับ
ได้ตัวใหญ่
แน่ จานผู้ใดใบหนึ่งนี่
มีหอดขาของได้มั้ย
มันเหลือ
เศษบ่
แล้วส่วนมันมันบ่ทำไมบ่นั่น อืม
ไผล่ะยังหาพักเองพักกระตุ้นมันก็เต็มอยู่ตัวนี่บักเต็มฟ้าก็เต็มอยู่นี่ โอ้ยจะเป็นยากกูเนาะ
นาวิ่งไม่
อืม
สดถึงกันมันก็ยังใกล้
ที่เหลือจะพาไปหาเห็ดต้น หนูไปจับหน่อไม้อยู่ไปหิววะ
แค่งัด
มามาพี่น้องกันได้ดิ
มาบ้าแสบเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ทั้งผัดทั้ง
ผัดเผ็ดหมูครับก้อยหมู
ปลาเผ็ด
มีเมนูใหม่ได้
อืมก็หนูก็ใส่หมูแดงเด้
แน่เห็นว่าจะผัดไก่ไก่แล้ว ว่าเขาทาเด้อ
ห่วยคาเป็นคาเลย แสบซ้ำป้าห้องหมูแดง
แซ่บเหลือเว้ย
อืม
มันบ่
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาลองเบิ่งนี่แสบเป็นผ้าห้องเลย
ๆสดถึงหมดแล้ว
เบิ่งก้อยหนูใส่หมูแดง พี่กินบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
หันสั่งได้ก็สั่งเด้อเชียดให้
บ่บ่หูหยังหูว่าหมดหูว่าหมดขึ้นอยู่ยังกิน
แม่นหูหมดกันอยู่ยังกินนี่พี่น้องโอ้ยแสบเป็นแสบพี่น้อง
หมดถึงเขาว่าหมดถึงเขา
อืม
มันนิ่ม
หมดถึงก้อย
ผมจะรับ
เออแสบเป็นแสบ
ย่างแห้งๆเอามาพักก้อย
อืม
ห่อก็ไปหวยแล้วไปน้ำมดมดบัดมดขึ้นบ่หันกิน
อย่ามาทำพี่อีกตอนนั้นแข้งอยู่
แซ่บเออยับกันออกมา
วะเบิ่งเขานี่แน่นี่แม่นด้วยเอ้ยพี่น้องเห็นบ่เพิ่นกินนี่แม่นด้วยเอ้ยนี่เพิ่นแสบแห้งนี่
กินกันละมั้ง
กินกะละมังเลย
มื้อนี้บ่มีจาน
อืม
จานสูบ
จานใต้
แซ่บเบิดทุกอันเลยมื้อนี้ ผัดกระเทียมผัดปลาบ่ บ่ถือกินอันนี้เลย
กระโดดมาทั้งปีเลยตัวมันกระโดดมาทั้งหมด
ที่เดี๋ยวเดี๋ยวมือแดงพาไปไต่เกียดมือแดงนี่
ป้านนี่ผมจะกระโดด
ไต่เกียดต่อ
โอ้ยน้องว่าเสียวจะเป็นไอ้น้องมามาลุงขออีกเนี่ยเว้ยน้อง
ไต่เกียดต่อบ่
เดี๋ยวไปไต่เกียดต่อ
คุณเด้อคุณเด้อฝ่าอยู่ในอันบอล บอลถังน้ำ
ข้างถังน้ำอยู่นั่น
เออ
ข้างถังน้ำอยู่นั่นเออนั่นแหละ
แล้วไอ้เลี้ยงเบี้ยว
วันนี้ตอกนางตึ้งนี่ไปหอดบ้านเมียว่าอ้าวพี่สังเกตเด้อ
เมาแล้วพี่
ชุมือชุมือเจ้าคือบ่ได้กินได้เพิ่น
ว่านก็สิเอ็มร้อยแล้วสิเอ็มร้อยก็ใส่ของเราที่ไหน
เอา เอาไปเขาเนี่ยเอาไปขึ้นเขาเนี่ย
เอาขึ้นเอาขึ้น นั่งดีไว้ไว้ไปไปส้นเฉย
คอยว่าบ่ผสมกินมันยังดีอยู่มาผสมมันเลยกินแห้ง
ว่ามันกินเอ็มร้อยดอก
กินไปได้
กินเต็มร้อยมันก็คือว่าละ
กินเอ็มร้อยมันกินเอ็มร้อย
หมู่ว่านน่ะเห็นสังเกตว่าว่าจะมาหมู่ว่าน
ไอ้บริโจ
เว้ยโน่ได้
อันนี้เล็กอย่าง
ว่าอยากอยู่ในกล้วยหมูแดงหมู่ว่าน
ในอย่างที่มือซื้อป่ะ
มันบ่
น่า
ลุงว่าจะหางมันสูงมันเยอะมาก
อย่ามันหางซ้ำๆนะ ยังได้อ้อม
เอาอย่างไปคนนึง
กูจะว่าตอนนี้มันออกไปเบิดทั่วประเทศเลยนี่
อย่างอย่างเล่นเล็กอย่างเล่นซื้อ
เนี่ย
อืมเอา ที่เขาเท่าว่าเอาออกทั่วประเทศเลย
แต่ว่าตัวประเทศพี่อย่างนอกนอกหางงูก็อยากให้ไม่ซ้ำหางสร้างเจ้า
แต่คือยังเลย
มีแต่อาเซีย
ใส่หนูมัน
ตัวตะคำยีเด้อคนหน่อย
เจ้าใหญ่เลยหลายหลายนี่
หนูสามลูกนี่
อืม
มีสามลูกเลย
เกือบสามลูก
ต่อไปต้องเอาสูตรด้วยน้ำจับเดี๋ยวเอาของสูตร
อันนั้น